เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ตัวผมนั้นมาขับมอเตอร์ไซค์เป็นไรเดอร์กับน้องชาย เพราะรถน้องนั้นพังจึงไม่มีรายได้ผมจึงขับแล้วให้น้องชายรับของ ตัวผมเองก็มาหารายได้พิเศษด้วยแบ่งกันคนละครึ่ง มาถึงวันที่เกิดเรื่องวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกช่วงเย็น ตัวผมก็เห็นว่าฝนตกแบบนี้งานเยอะแน่ เพราะช่วงเช้ากับบ่ายได้มานิดหน่อย พอออกมาวิ่งช่วงเย็นที่ฝนตก งานก็เยอะจริงๆ ผมโดนงานที่ได้พาไปแถวปากเกร็ดใกล้ๆกับปทุมธานี ส่งเสร็จงานเข้าต่อเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งก็ได้งานมา 18 งาน แล้วก็ว่าขออีก2งานถ้าเป็นงานที่ไม่ไกลให้ครบ 20 ค่อยกลับบ้าน ปรากฏว่างานที่ 19 นาฬิกาจับเวลา 4:00 เป็นงานส่งของจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปส่งไกลถึงฝั่งปทุม ก็เลยว่าเสร็จจากงานนี้กลับเลย ผมก็ขี่รถตาม GPS มาเรื่อยๆ จนเข้ามาในเขตพื้นที่หนึ่งเข้ามาแรกๆ ไม่มีไรพอเข้าไปลึกขึ้นมันเริ่มแปลกๆ จากที่มีรถสวนมาตามทางกลับไม่มีรถผ่านมาเลยสักคัน ข้างทางก็มีแต่ป่ากับคลองบรรยากาศเงียบมาก ไอ้ผมก็ชอบฟัง The Ghost ด้วยเลยคิดและบรรยากาศเหมือนพวกที่มาเล่าเขาโดนกันเลย ขับมาเรื่อยๆผ่านวัดที่หนึ่ง ไม่มีอะไรวัดที่สองก็ยังไม่มีอะไร พอมาถึงวัดที่สามบรรยากาศเริ่มแปลกๆและเริ่มรู้สึกหนาว แต่ตอนนั้นคิดว่าอาจจะเป็นเพราะฝนลงหนักเลยไม่คิดอะไร กำแพงวัดนี้ยาวมากๆน่าจะเป็นวัดใหญ่ ยาวมาจนถึงจุดที่เป็นสามแยก ผมก็ถามน้องเลี้ยวไหนน้องก็บอกไปทางซ้าย ตอนนั้นมองซ้ายขวาแล้วไม่มีรถไม่มีคน แต่พอเลี้ยวมาปุบมีเสียงผู้หญิงเรียกขึ้นมาทันทีว่า นี่นี่ เหมือนจะเรียกให้หยุดหันมามองเสียงมันใกล้มาก เหมือนอยู่ข้างหูฝั่งซ้ายเป็นเสียงผู้หญิงประมาณกลางคน ผมต้องรวมสติแล้วคิดแล้วว่าเมื่อกี้ไม่มีคน แล้วก็ไม่กล้ามองกระจกข้างด้วยสายตามองไปข้างหน้าอย่างเดียว ขับเงียบตลอดทางจะถามเฉพาะตอนเลี้ยวเท่านั้น น้องผมก็นั่งเงียบเหมือนกัน เพราะผมเคยพูดไว้ถ้าเจอหรือได้ยินอะไรตอนกลางคืนอย่าทัก ผมรู้เลยว่าไม่ใช่แค่ผมแน่ๆที่ได้ยิน จนกระทั่งผมมาส่งของที่บ้านลูกค้า ก็บอกน้องว่าขอกลับทางอื่นที่ออกถนนใหญ่ เลยไม่เอาทางเดิม แล้วผมก็ขี่รถจนกลับมาถึงบ้าน พอมาถึงบ้านผมถามน้องผมก่อนเลย ตรงสามแยกเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกไหม น้องผมบอกได้ยินแต่สิ่งที่มันได้ยิน ไม่เหมือนที่ผมได้ยินของน้องมันได้ยินว่า รอด้วยสิจะรีบไปไหนกัน ของน้องมันมีหันไปมองหาด้วยแต่ไม่เจอ พอผมได้ยินนี่รู้สึกขนลุกเลย เรื่องราวก็มีประมาณเท่านี้